สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับกับ CardPlaza Channel นะครับผมนะ กับช่วง Hobby Fun นะจ๊ะ นะครับผมก็วันนี้ก็จะมารีวิวกันพลาอีกเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นHigh Grade 1:144 นะครับจากภาค Gundam The Origin นะครับผม MS06 C6 นะครับ R/R6 นะครับ Zaku II Type C6 /R6 นะครับผมโหยาวมากนะครับผมชื่อเจ้าตัวนี้นะครับผม ก็ เป็น mobile suit หน้าตาคุ้นเคยนะครับแซกนั่นเองนะครับผมหรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่า Zaku นะครับผมนะ ก็เป็นเวอร์ชั่นของภาค The Origin นะสำหรับเจ้ากล่องนี้นะครับผมนะครับก็หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับผม box art นะครับ เท่มากนะครับผมเป็นหุ่น Mass Production ที่ เรียกว่าอะไรเลื่องชื่อนะครับผมที่นิยมนะครับต่อ แฟนๆกันพลาทุกท่านนะครับผมสำหรับแซกนะครับผม นะประมาณนี้นะครับ ข้างกล่องนะครับผมจากภาค The Origin นะจ๊ะ นี่เลยนะครับ มีรายละเอียด detail ต่างๆ ข้างกล่องก็มีบอกนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดู unbox กันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเจ้า Zaku 2 นะครับ Gundam The Origin C6 R6 ครับผม โอเค เดี๋ยวเรามา unbox กันนะครับว่า แผงข้างในเป็นยังไงนะครับ มีสติกเกอร์ เยอะขนาดไหนนะครับผมเปิดมาเลย โอเค นี่นะครับก็เป็นแผง สีเขียวนะ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับผม รายละเอียด detail สติกเกอร์แปะตามตัวต่างๆ ก็ใช้ได้เลยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยอยู่ประมาณ เท่าไหร่วะ500 กว่าบาทถึง600นะ จำไม่ผิดนะครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับ นี่เลยนะครับแผงก็ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่แผงก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ สำหรับเจ้า high grade ตัวนี้นะ Zaku 2 นะครับเวอร์ชัน The Origin ตัวนี้ นะครับผม ก็แผงก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ มีคู่มือนะครับ เช่นเคยนะครับผมเอาล่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันนะครับว่าต่อมาแล้วเนี่ยจะเท่จะจ้าบขนาดไหนนะครับสำหรับ Zaku 2 นะครับ Type C6 R6 นะ Gundam The Origin นะครับผม เดี๋ยวมาต่อกันครับว่าต่อมาแล้วเนี่ยจะเท่ขนาดไหน ก็ต่อเสร็จแล้วนะครับกับ High Grade นะครับ Gundam The Origin นะครับ1:144 นะครับ MS06 C6/R6 นะครับ Zaku 2 Type C6 R6 นะครับ หรือใครใครก็เรียกว่า Zaku 2 ก็ได้นะ แล้วแต่นะ นะครับผมนะ ก็เป็น High Grade ที่ค่อนข้างดีเลยนะ ผมต่อมาเนี่ย สวยอยู่นะครับตัวนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวก่อนอื่นขอเล่าประวัติคร่าวๆก่อนเลยนะครับผมสำหรับเจ้าของ Zaku 2 ตัวนี้นะครับผมนะ ก็ Zaku 2 ก็เป็น mobile suit นะครับ เป็นรุ่น Mass Product นะครับของฝ่าย Zeon นั่นเองนะครับ เป็น mobile suit ที่ ค่อนข้างที่จะดีมากๆ และเป็นกองกำลังหลักของ Zeon เลยนะครับผมนะ สามารถปรับแต่งได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยกตัวอย่างเช่นเป็น Zaku Cannon ก็ได้นะครับ เป็นอะไรเป็น Zaku Mine Layer อะไรแบบนี้ก็มีนะครับผมนะ สามารถปรับแต่งได้หลากหลายรูปแบบมีหลาย type High Mobility type ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับผมนะ แต่ที่ผมต่อเนี่ยจะเป็น Type C6/R6 นะครับผมนะ นะครับผมเป็น Zaku 2 สีเขียวแบบ หน้าตาที่เราคุ้นเคยเลยนะครับ แต่เป็นเวอร์ชัน The Origin นะครับ เป็นเวอร์ชันที่ ของจักรวาลของ The Origin นะครับ แล้วก็มีการดีไซน์ นะครับใหม่เล็กน้อยนะครับ ให้มันดูดีขึ้นนะครับ เพิ่ม detail อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ตัวนี้เนี่ยก็อาวุธนะครับผม นะอาวุธก่อนเลยนะครับที่ตัวของตัวแซกของเวอร์ชัน Gundam The Origin ตัวนี้นะครับ ก็จะมี ตัวปืน Vulcan นะครับ ที่อยู่ตรงบริเวณ ลำตัวนะครับผมแล้วก็มี ปืน laser gun ด้วยนะครับ ถ้าตามในข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ตรง บริเวณลำตัวเช่นกันนะครับผมนะน่าจะอยู่ตรงฝั่งซ้ายนะ ครับผมตรง laser gun นะครับ แล้วก็ตรง ด้านขวาเนี่ยจะเป็นปืน Vulcan gun นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าแบบผมพูดข้อมูลไม่ถูกเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ นะครับ แล้วก็ตัวของ ปืนมีปืน machine gun ด้วยนะ เห็นเขาเป็นปืน machine gun อะติดอยู่ตรงแขนนะครับผมนะ ตรงแขน ด้านนี้นะครับ เป็นปืนนะครับผม อันนี้ก็ข้อมูลคร่าวๆแล้วก็มีอาวุธนะครับ เป็นอาวุธ ของแซงแล้วก็ปืนกลนะครับ ปืนกลนะครับผมนะ ปืนกลนะครับที่ถืออยู่นะครับ เป็นปืนกลที่มี สายพานกระสุนต่อเชื่อมต่อด้านหลังตรง backpack นะครับผมนะ นะครับ แล้วก็อาวุธนะครับที่เห็นเลยก็คือนี่ครับ Heat Hawk นะครับผมนะเป็น อาวุธ ระยะประชิดนะครับของตัว Zaku 2 หรือ Zaku 2 นั่นเองนะครับผม แล้วก็ มีอาวุธanti ship rifle นะปืนไรเฟิลนะครับเอาไว้ยิง ยานรบข้าศึกของศัตรูนะครับผม นะแล้วก็มีปืนบาซูก้านะครับผมบาซูก้าก็สามารถติดตั้ง ข้างหลัง backpack ได้นะครับผมและสามารถติดตั้ง magazine เพิ่มเติมได้2ชุดที่ตรง เกาะไหล่นะครับผมนะ ก็จะมีเกาะไหล่ด้วยนะครับเอาไว้ป้องกันนะครับผมสำหรับตัวของ Zaku 2 หรือ Zaku 2 นะครับแล้วก็จะมี ตัวของ Spike Shoulder Armor นะครับที่เป็นหนามนะเกาะไหล่ที่เป็นหนามอีกข้างหนึ่งนะครับผม เกาะไหล่ตรงนี้ก็สามารถใช้จู่โจมระยะประชิดได้นะครับเอาไว้พุ่งชนศัตรูนะครับได้เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ อาวุธนะครับข้อมูลคร่าวๆนะ ก็ ตัวนี้เนี่ย สิ่งที่ให้มานะครับผมก็จะมี อย่างที่เห็นเลยนะครับ มีมือนะผมบอกมือก่อนแล้วกันมือเหนี่ยวไกปืนนะครับผมนะ หนึ่งข้างนะครับผมแล้วก็มือกำหลวมสองข้างซ้ายขวานะครับผมแล้วก็มือแบนะครับหนึ่งข้างนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น อะแดปเตอร์แล้วกันนะครับเหมือนอะแดปเตอร์ต่อไปที่ ก้นด้านระหว่างขาใต้ระหว่างขาของ ตัว ของ Gunpla นะมันจะเอาไว้ติด กับaction base นะเป็น ที่คู่มือแนะนำมาเนี่ยจะเป็น action base 5นะครับแต่ผมใช้ action base 4เนี่ยอันนี้ น่าจะ base 4นะถ้าจำไม่ผิดนะ มันแนะนำมานะครับว่าต้องใช้กับตัวนี้นะครับแต่ถ้าใช้ action base 2เนี่ยแล้วใช้ตัวล็อกแบบนี้เนี่ยมัน ล็อกไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ว่าอย่างนี้กันนะครับมันต้องเล่นกับ base 4หรือ base 5แล้วก็ใช้ อะแดปเตอร์เนี้ยต่อไปที่ตูด ระหว่างขาของมันอ่ะระหว่างขาของตัวแซกอะนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม อ๋อแล้วก็ มี magazine บาซูก้าให้มานะครับผม นี่ให้มา3อันนะครับผมอันนี้ติดไว้ตรง เกาะไหล่ได้นะครับ แล้วก็ มีอีกอันนึงติดไว้ที่บาซูก้าเลยผมติดไว้ที่บาซูก้าแล้วนะครับนี่ปืนบาซูก้านะครับผมสามารถ ติดตั้งไว้ตรง backpack ได้นะครับจะมีไอ้ตัวเนี้ยตัวล็อก C-lock เนี่ยเสียบไว้ตรงนี้นะแล้วก็ เอาไปเสียบไว้ตรง backpack จะมีรูเสียบอยู่นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีปืนไรเฟิลนะครับ anti-ship rifle นะไม่รู้เรียกถูกเรียกผิดหรือเปล่านะครับขออภัยนะ ปืนเนี้ย นะครับ ให้มา1กระบอกเหมือนกันนะครับผม เหมือนตัวของแซกวันเลยที่เคยต่อ นะครับผมแล้วก็ ตัว Heat Hawk นะฮะจะมี2แบบคือแบบพับเก็บด้านข้างนะเนี่ยจะมีรู จะมีเดือยเสียบด้านกระโปรงด้านข้างนะครับผมแล้วก็จะมีแบบใช้งานนะครับซึ่งมันจะ ใหญ่หน่อยนะครับผมแต่แล้วก็สีเหลืองนี่ผมทำสีนะ ผมใช้กันดั้ม marker นะระบายเอานะไม่ค่อยสวยหรอกผมระบายไม่อะไรไม่ค่อยสวยหรอกนะครับก็ประมาณนี้ผมแค่อยากระบายให้มันดูแบบมันมีพลังงานความร้อนนิดหน่อยอ่ะ ก็เลยแบบระบายให้มันดูโดดเด่นขึ้นนะฮะ ประมาณนี้แหละนะครับ นะของที่ให้มาก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ไอตัวของกล่องนี้เนี่ยเขาก็จะแนะนำมาว่า เนี่ยมันจะมี การติด mark สติกเกอร์ต่างๆนะมันจะบอกว่าถ้าติดแบบนี้จะเป็นตัวของคนที่ชื่อเดนิมขับอะไรประมาณนี้นะครับถ้าติดดาว3ดวงที่ด้านตรงหัวนะแล้วก็ถ้าติดสัญลักษณ์ซีออนไว้ตรงนี้ก็จะเป็นคนที่ชื่อจีนขับอะไรประมาณนี้นะครับ ติดเลขนู้นเลขนี้1021 101 12 13เนี่ยก็จะหมายถึงว่าคนนี้ขับคนนี้ขับหรือว่าจะเป็น part ชิ้นส่วนบางอย่างที่แบบ เป็นเนี้ยเกาะไหล่เนี้ยเกาะไหล่ที่แบบหนาไม่ครบเนี้ยก็จะเป็นอีกคนนึงขับอะไรประมาณนี้นะมันมีให้เลือกในคู่มือนะครับก็เลือกเอาแล้วกันว่าจะต่อแบบไหนหรือว่าจะต่อแบบตามใจฉันเลยก็ได้นะก็ไม่ผิดนะหรือจะแบบว่าจะติดสติกเกอร์ตามใจฉันก็ไม่ผิดเหมือนกันนะครับผมก็ติดสติกเกอร์ตามใจฉันเหมือนกันติด ไอเนี้ยสัญลักษณ์ซีออนด้วยติดตัวดาว3ดวงด้วยอันนี้ก็แล้วแต่เราจะจินตนาการเราจะติดเลยก็ได้นะครับ มันก็ สนุกดีนะตอนต่อนะ นะครับแล้วก็รายละเอียดภายนอกก็ค่อนข้างดีนะครับผม นะการตัดเส้น ร่องตัดเส้น นะครับผมหรือไม่ว่าจะเป็นจุดขยับก็ทำออกมาค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับZaku 2ตัวนี้นะครับผม มีอะไรอีกนะครับเดี๋ยวนึกก่อน ก็ ระวังนิดนึงแล้วกันนะครับระวังตรงสายพานกระสุนนะของผมเนี่ยคือมันผมทำหักไปแล้วนะครับผมนะผมก็จำไม่ได้ไม่รู้ทำหักได้ไงนะครับตอนจะถ่าย footage ก็ทำมันหักไปแล้วมันหักคือมันเหมือนมันตรงสายมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่มันพลาสติกมันบางๆนะแล้วก็มันก็ฉีกขาดแต่ตอนนี้ผมใช้กาว ร้อนกาวตาช้างนั่นแหละแปะเข้าไปก็ให้มันอยู่แล้วก็มาถ่าย footage เพิ่มเนี่ยแหละตอนนั้นก็กังวลเหมือนกันว่าเหี้ยจะถ่ายได้ปะวะ <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ระวังแล้วกันนะสำหรับเล่นตรง part ของปืนกลนะครับผม แล้วก็ ตรงของตรงหัวเนี่ยตรงดวงตาเนี่ยสามารถขยับซ้ายขวาได้นะครับ แต่ต้องถอดตรงหัวมาแล้วก็จะมี เขาจะมีอะไรอะเดือยให้ขยับซ้ายขวานะ เล่นตรงตาลูกตา Mono Eye ได้นะครับผมประมาณนี้ลูกเล่นทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวมาฟังสรุปรีวิวกันว่าตัวนี้จะได้กี่คะแนนครับ ก็มาถึงช่วงสรุปนะครับการรีวิวนะครับของเจ้าตัว High Grade นะครับผม Gundam The Origin 1:144 Zaku II Type C6 R6 นะครับผมนะ นะครับก่อนที่เราจะมาให้คะแนนเนี่ยเดี๋ยวผมขอ ขึ้นตารางนะครับภาพตารางเกณฑ์การให้คะแนนก่อนนะครับ ก็จะแบ่งเป็นระดับ tier ไปนะครับผมก็จะมี S A B C และ F นะครับผมนะ ตัวนี้ก็ผมขอให้เป็น A เลยนะครับผมนะดีมากเลยนะครับยอดเยี่ยมจริงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น detail ภายนอกนะครับผมรายละเอียดต่างๆ ภายนอกทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผม นะครับแล้วก็อุปกรณ์การเล่นต่างๆนะก็มีมาให้พอสมควรนะครับผมนะแล้วก็สติกเกอร์ก็ทำให้ตัวของตัว Gunpla เนี่ย มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับผมนะสามารถเลือกติดสติกเกอร์ได้ตามใจเลยนะครับ แล้วก็ ตัวของจุดขยับก็ทำออกมาค่อนข้างดีนะครับผมนะแล้วก็ความแข็งแรงก็ถือว่าใช้ได้นะไม่ค่อยมีจุดหลุดสักเท่าไหร่ ถ้าจะมีก็จะมีช่วงกระโปรงด้านข้างนะครับผมถ้าขยับ ตัวช่วงขาไปด้านข้างอาจจะมีหลุดบ้างนะครับ ตรงเกาะกระโปรงด้านข้างนะ แล้วก็ส่วน ที่ผมเจอเนี่ยปัญหาเนี่ยบางทีก็คือตรงมือฮะมือที่แบบเหนี่ยวไกอาวุธอะถ้าเราขยับไปมากๆเนี่ยมันจะ ปริออกนะอาจจะหลุดได้นะครับ บางครั้งนะถ้าเราแบบขยับบ่อยๆนะแต่ถ้าไม่ขยับบ่อยก็ไม่มีปัญหานะครับผมแล้วก็ตัวที่อยากให้ระวังก็คือเป็น สายพานกระสุนปืนกลนะปืนกล machine gun อ่ะที่มันติดอยู่กับปืนแล้วไปเชื่อมต่อตรง backpack ด้านหลังต้องระวังนิดนึงนะครับ เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างเปราะบางนะครับผมเวลาขยับหรือขยับ action หรือว่าเอาไปวางเก็บเนี่ยต้อง วางดีๆนะครับผมนะของผมหักไปแล้วนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ ก็เลยใช้กาวตาช้างกาวร้อนอะไรพวกนี้ซ่อมนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้า ตัวของ Zack Type C6 R6 หรือ Zaku II Type C6 R6 นั่นเองนะครับผมนะก็ตัวนี้อยู่ราคาอยู่ที่ประมาณ600 ต้นๆถึง 650 บาทนะครับผมนะสำหรับเจ้าตัวของ แซกตัวนี้นะครับผมนะ ก็ตัวนี้คงจะเหมาะคนที่ชอบ พวกหุ่นสาย mass product นะหุ่นรุ่นผลิตจำนวนมาก หรือเป็น สาวกหุ่นแบบ Mono Eye แก๊งตาเดียวอะไรพวกนี้นะครับผมก็ตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับผมก็ต่อมาแล้วก็ดูดีเท่มากๆเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับการ Review นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับผมเข้ามากดติดตามกด Subscribe หรือกดไลค์กดถูกใจกดแชร์หรือแสดงความคิดเห็นเนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะครับก็ขอบคุณจริงนะครับสำหรับ การกดไลค์กดติดตามอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะกันละกันครับผมส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ